โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยครับพบกับผมนะครับ Mark Simson นะครับพบกับผมในเกม Burnout ครับผม เราก็ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป part ที่ 7 แล้วครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นใน โหมดของ Factory Season ครับผม หรือง่ายๆคือชุด Factory นั่นเองครับผมซึ่งรถคันนี้ก็จะมีความเร็วที่แรงขึ้นเรียกว่าทะลุนรกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เล่นด่านนี้ด้วยกันด่านแรก มีรถอยู่ประมาณ4คันนะครับผมแล้วก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เลือกสีสักหน่อยนะฮะ เอาสีอะไรเนี่ย สีเขียวอ่ะเอาสีนี้ก็ รู้สึกว่าดูหรูดีนะครับพวกสีออกรถแนวดำๆอะรู้สึกว่ารถตัวเองแบบดูมีแบบว่าอย่างเงี้ยมีระดับอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมชอบแบบนี้นะ มันดูแบบไฮโซเนาะ โอเคเลื่อนกันเลยครับผม อ้าวสีเขียวเหรอ เอากำ ดูผิดฮะเมื่อกี้ อันนี้รู้สึกเหมือนจะทำสกอร์โดยการ drift ครับผม drift แล้วสกอร์พวกนี้จะไหลขึ้นครับผม โอเคฮะเฮ้ย เกือบผมเฉียดนิดเดียวผมเมื่อกี้ เข้าโค้ง เฮ้ย เมื่อกี้โอ้ ว้า ชนซะแล้ว แหมเพลงเขาเรารู้เกินผมเล่าอารมณ์ฮะ สกอร์เท่าไหร่แล้ววะ 15,000 แล้ว โอ้โห ลัดสนามไปครับผม เลี้ยวขวา โอเคฮะ ความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือน Fast 7เลยอะ เหมือน The Fast อะไรมาเนี่ยเร็วแรงทะลุนรกจริงๆฮะ ชนทีหนึ่งนี่เรียกว่าขี้แตกกันเลยทีเดียวครับผม อันนี้เป็นในเกมครับผม จะเล่นยังไงก็ได้ฮะ แต่ถ้าของจริงนี่ยาวไปขับตามนะครับ ตายครับผมไม่คุ้มนะฮะ โอ้ โอเคเราไปเลนสวนทางดีกว่าครับผม เพื่อความมันนะครับผม เพิ่มอรรถรสในการเล่นนะฮะ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว นอน โอ้ย ไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็นน่ะ ไอ้เหี้ย รถแม่งเตี้ยเกิน โอเคผม สกอร์อยู่ที่ 38,000 ครับผม <coughs> รู้สึกจะได้โกมั้ง โอเคฮะ โอเคผมก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ก็ไม่ได้กะทำแบบคลิปให้มันยาวๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปสั้นไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยครับ อะไรวะ จะพูดแล้วเมื่อกี้ลืม <laughs> สำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time โชคดีครับ ถ้าหากคุณผู้ชมถูกใจคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ